ข้าวหมกไก่ด้วยหม้อหุงข้าวดูดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ พี่บ่าวบอกเลยดูจบพี่น้องสามารถหุงเองด้วยหม้อหุงข้าวที่บ้านได้พี่บ่าวก็ใช้ไก่สี่ชิ้นนะน้ำหนักห้าร้อยกรัมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสิ่งที่จะใช้ต่อมาก็คือ น้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิลิตร สูตรข้าวหมกไก่มีส่วนผสมแล้วก็เครื่องสมุนไพรเนี่ยเกือบยี่สิบชนิดแต่วันนี้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยถูกรวมไว้ในขวดนี้ขวดเดียวพี่น้องสามารถทำข้าวหมกไก่เองได้แบบง่ายๆเพียงใช้เครื่องข้าวหมกไก่สำเร็จรูปของนัสรินมาดูกันเลยน้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิลิตร เครื่องข้าวหมกไก่สำเร็จรูปนัสรินหนึ่งขวดเทลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็คนส่วนผสมพอเข้ากันเอาเนื้อไก่ใส่ลงไป พี่บ่าวใช้น่องแล้วก็สะโพกรวมสี่ชิ้นจากนั้นเอาไปตั้งไฟ ปุ๊บเข้าไป ต้มด้วยไฟระดับกลางรอจนน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วต้มต่อไปห้านาทีระหว่างที่รอเตรียมข้าวสารห้าร้อยกรัมใส่ลงไป แล้วก็เอาไปล้างตามขั้นตอนปกติต้มครบห้านาทีปิดไฟได้ ดูสีย่อ แล้วก็ระหว่างที่ต้มนี้ก็มีกลิ่นหอมมากพี่น้องพี่บ่าวล้างชามข้าวเรียบร้อยทีนี้ก็ตักไก่ที่ต้มใส่ลงไป สีน่ากินมากพี่น้อง จากนั้นก็เอาน้ำส่วนผสมนี้เทลงไป ปริมาณจะพอดีนะพี่น้อง นำเข้าไปหุงตามขั้นตอนปกติ ปิดฝา แล้วกดหุงตามขั้นตอนปกติ พอข้าวดีแล้วก็อบต่อไปอีกสิบนาทีพี่บ่าวก็อบต่อไปครบสิบนาทีนะดู หน้าตาได้แบบนี้เลยในส่วนของข้าวเป็นยังไง ไก่สุกแน่นอน ข้าวก็ร่วนดีนะพี่น้อง ลองจับดู ข้าวมีความนุ่มนะพี่น้องรสชาตินี่มันใช่เลยก็ตักเอาเนื้อไก่ขึ้นมาก่อน ดูสีสันแล้วก็ความหอมไอ้ยาพี่น้องเออสุกดีแน่นอนพี่น้อง ส่วนผสมนี่ลงตัวในส่วนของข้าวก็หุงได้สวยมากพี่น้อง หุงไป ได้แบบนี้ คว่ำลงไป พุบขึ้นมา กับแตงกวา น้ำจิ้มรสเด็ดนัสรินเทลงไปเลย เนื้อไก่ส่วนสะโพก ในส่วนของน่องไอ้ยาเสริมผักชีนะเพิ่มความน่ากิน ตามด้วยหอมเจียว อือหือ ใส่ไว้ด้านหน้านี้ จัดจานเสร็จแล้วพี่น้องดูความน่ากินไอ้ยา เดี๋ยวพี่บ่าวชิมให้ดูมาที่ข้าวก่อนเลย หืม ดูเนื้อข้าว พี่บ่าวใช้ข้าวหอมมะลินะพี่น้องเนื้อข้าวเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยแล้วก็เรียงเม็ดดีไม่ติดกันเป็นก้อน ต่อมาในส่วนของไก่จัดไปตรงนี้ปึ๊บ ด้านใน ถูกดีไม่มีแดง ปุ๊บก็ไปดูจัดไปไก่ล้วนๆ อืมพี่น้อง อร่อยจริง พี่น้องลองทำเลยให้ติดหอมเจียวมาหน่อย ดู สีสันความน่ากินในย่า พี่น้องพี่บ่าวบอกเลยว่าอร่อยครบรสแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มหอมเจียวนี่ไม่ต้องพูดถึง กรอบอร่อยมาก เฮ้ยอีกสักหนึ่งคำเยอะๆแบบนี้ อื้อหือ แตงกวาตามชอบ สำหรับพี่น้องที่สนใจเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูปสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ แล้วก็เพจนัสรินไก่ทอดหาดใหญ่ส่วนช่องทางอื่นๆ พี่น้องดูได้จากลิงก์ในคอมเมนต์สำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง